เสียเส้นเลยโอ้ย
ถอดไฟถอดไฟใครยิงฮะ ใครอยู่เจ้าที่ในพื้น
เบนเบนโตยิงครับเบนโตยิง
เดี๋ยวไปที่ จัดการให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
เทนโฟตับ ใช้ดอชได้นะก็
จ้า
ใครมันจ้าแถวนี้
อาจจะไม่ไปดูซิมันอะไรยากๆข้างนอกวะ งานแม่งก็เยอะใครมากวนสอนออีกเนี้ย กระทืบ เดี๋ยวจับได้เดี๋ยวกระทืบไอ้สัตว์เอง
ตาเติร์ดเติร์ด แล้วเลย
หยุดครับ
เออแบคแคทดีกว่า
หยุดครับ มากวน
ไม่ได้ยินอ่ะแป๊บนึงนะ
ออกคุณมาปวดสอนอไม่ได้นะครับ
ได้ยินไหมได้ยินผมไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินไหม
คุณต้องแคร์
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ทำไมเสียงคุณเป็นอย่างนั้นอะ
ครับ
คุณแซมมี่อยู่ไหม
อยู่ครับ
เย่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  แต่เมื่อกี้อะไรอะแบร์แคทที่ว่าขับไปเมื่อกี้
อะไรครับ
รถรถโดยสวัสดิ์แบร์แคทที่ว่าขับไปเมื่อกี้เขาเขาไปไหนเขาคืออะไรยังไง
เขาไปทำหน้าที่
อ๋อ เอาไม่ล็อกก็เนี่ยโอ้ยล็อกไม่ล็อก บนรถใหม่ก็สวยเนี่ยแต่คันนี้ไม่สวยอะ ไอ้วายพีคันนั้นสวยกว่า
กรุณาอย่าป่วนรถ
สวัสดีครับคุณเบนโต
ไม่ได้ปวด
อย่าป่วนรถครับ
เขาเรียกว่า ประชาชนกำลัง เขาเรียกนะ
คุณแซมมี่ครับ เบโตเขามาป่วนรถตำรวจครับ
จับมันมาขังสิจับมันมาขังเลย
อีกรอบ มาปวดประชาชนเข้ามา
เขาถือว่าทำผิด
มาชมเฉยๆอะ
จับเขามาคุมตัวยัดข้อหาตามกฎหมายเลย
จัดการเลยครับ
เขาทำเขาทำเขาทำอะไรบ้าง กี้
มา
มาดู
ผมมือ
ป่วนมาเช็ครถรถเหมือนจะขโมยครับเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ยก็ใส่ความผมเยอะเกินผมไม่ขโมยหรอกรถผมก็มีอยู่แล้วขโมยทำไมรถตำรวจ
รถส่งครับ
รถตำรวจผมก็มีอ่ะรถเก่า
งานผมไหลมาเทมาทุกสาทิต
รถเก่าอ่ะเออก็ก็เก่าอ่ะ
ก็ยังมีคนมาก่อกวนเด็ก
คุณ
ควบคุมตัวเขาตามระเบียบเลย
คุณแซมมี่เขาบอกว่ารถตำรวจเขาก็มี
เออไม่ขี้เหนียวหรอกผมก็มีแต่ว่ารุ่นเก่าอ่ะ
ไม่ต้องสนครับถ้าเขามาก่อกวนก็ควบคุมตัวครับ
ก่อนหิว
คุมควบคุมเลย
โอเค
อะไรนะ
อนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเส้นเลยโอ้ย
ถอดไฟถอดไฟใครยิงฮะ ใครอยู่เจ้าที่เดือพื้น
เป็นเป็นโตยิงครับเป็นโตยิง
จัดการให้เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
เทนโฟจับมันไปส่งโรงพยาบาลแล้วกลับมาคุมตัวซะอยู่ดีไม่ว่าดี
มีเจ้าหน้าที่ล้มดาวด้วยครับ
เทนโฟเข้าวอเทนโฟเข้าวอสองแล้วติดต่อทีมแพทย์มารับเดี๋ยวนี้เลย
อันนี้อันนี้เป็นเอ่อ ผู้เอ่อ suspect ครับ
รับทราบครับ อุอาจเกิน
แสบแล้วนะ
โอ้
หมอหมอวางกันผมขอใส่กุญแจมือก่อน
เรานำตัวเขาไปไว้ที่
เดี๋ยววางก่อนวางก่อนวางก่อน
วางก่อนวางก่อนใส่
วางก่อนจ้าวางก่อนวางก่อนวางก่อน
ระวังระวัง
โอ้ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ
อุกอาจ
เขาเขาควักปืนยิงผม
ศูนย์เจ็ดหน้าอูเป็นนี่มอเตอร์สปอร์ตตอนนี้มีเหตุการณ์อะไรไม่รู้ระเบิดอยู่แถวหน้าอูเป็นนี่
คุณโซล่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวหมอดู
อ๋อ
สเตทเทส
บาดเจ็บนิดหน่อยครับ
อ๋อมานี่ครับมานี่
เดี๋ยวตำรวจชาตามผมมา
เอาเข้าเอาเข้าไปห้อง โอ อาร์ เลยแล้วให้ตำรวจตามไปคนหนึ่ง
ทดสอบประสิทธิภาพรถแบท
โอเคครับขอบคุณครับ
เทนโฟ
คุณแซมมี่จะออกมา ดูไหมครับ
ผมไม่ออกมาดูไม่ได้ติดงานรอบด้านเลย
ยิงกันหน้าสอนอ
เดี๋ยวที่ใครอยู่แถวนั้นไปช่วยเขาดูไปช่วยฮาจิเมะดูดิ
นี่ครับผมเฝ้าอยู่
เทนโฟเฝ้าไว้ให้ดีอย่าไม่ให้ไม่คลาดสายตาเลย
เทนโฟ
ลบ
ตั้งกันจับกุม
ได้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 
แล้วก็มีอีกข้อหนึ่ง
แล้วก็เอาเพิ่ม
แหมใจเย็นๆสิฮะ อืม